สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะพบกับรายการ106กูรูทอล์กกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการนะคะแล้วก็วันนี้เราเป็นสุดยอดกูรูนะคะเรื่องของงานบริหารเรื่องของงานบุคลากรนะคะท่านดร.ต้องดร.ทวีศักดิ์บรรลือสินนะคะกรรมการบริษัทเอสโซประเทศไทยจำกัดมหาชนแล้วก็เป็นผู้จัดการแผนกองค์กรรัฐกิจสัมพันธ์ของบริษัทเอ็กซ์โซโมบิลจำกัดด้วยค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้องค่ะสวัสดีคะ
สวัสดีครับน้องปุ๊กส่วัสดีครับ
ค่ะทั้งสัปดาห์นี้เราคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องคน
เบื่อหรือยัง
นะไม่เบื่อโอ้โห
<laughs>
เรื่องคนเบื่อยาก <laughs> เพราะว่าคนเป็นหัวใจสำคัญใช่ไหมคะ
เบื่อยากเบื่อยาก แน่นอน
พี่ต้องคะเมื่อวานนี้นะคะรวมตั้งแต่วันอังคารเลยวันอังคารพี่ต้องได้แนะนำวิธีการเลือกคน
เลือกคน
นะพอวันพุธพี่ต้องก็บอกแล้วว่าได้คนมาจะพัฒนาเขายังไง
ยังไง
วันนี้แหละพี่ต้อง เราจะทำให้บริษัททำให้องค์กรหน่วยงานของเราพัฒนาขึ้นไปเนี่ย
อืม
มีวิธีการยังไงให้บุคลากรของเรามาจัดการยังไงดีพี่
อืม อันแรกเนี่ย
ฮะ
เราเชื่อในเขาเรียกว่า ความหลากหลาย diversity ภาษาอังกฤษนะ inclusion and diversity การรวบรวมความหลากหลายเข้าไว้ คือคนแต่ละองค์กรเนี่ยจะมี หลายหลายประเภทใช่ไหมหลาย generation ใช่ไหม
คนไม่เหมือนกัน ใช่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 
background ต่างกันใช่ไหมครับ ความคิดต่างกัน
อ่าฮะ
ใช่ไหมทักษะต่างๆต่างกันใช่ไหมฮะบางคน
ถ้าปุ๊กนึกถึงเชิญเลยพี่ต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ต้อง โอบรับความหลากหลายเหล่านี้ แล้วเอามาผสมกัน inclusion include คือเราจะแบบเราไม่ใช่พี่ฟังปุ๊ก แต่พี่ไม่ชอบแป๊กพี่ไม่ฟังแป๊กไม่ได้ เราต้องฟังทั้งปุ๊กทั้งแป๊กทั้งป๋อมทั้งปิ๋มทั้งต้องทั้งต่อยทั้งต้อย
อืม อ่า
นะต้องฟังเพราะทุกคนเนี่ยมี
อ่าฮะ
ความคิดมี strength มีจุดแข็ง
อือหือ
มี belief นะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นองค์กรที่ดีแล้วเนี่ยต้อง รวบรวมความหลากหลายเหล่านี้แหละ
อือหือ
แล้วทำให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะ มีอาวุธรบได้เต็มรูปแบบเลย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นมีความหลากหลาย มีทักษะที่แตกต่างกัน
อือหือ
มีความคิดที่แตกต่างกัน
ค่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราทำอย่างนี้แล้วเนี่ย1บวก1บวก1จะไม่เท่ากับ3 1 บวก1บวก1อาจจะเป็น
อ่า
30 300 หรือ 3,000 คือ synergy ไง synergy คือ
ทวีคูณ
ทวีคูณหรือ exponential นะ
อืม ค่ะ
มากกว่านั้น
เอาละเราเปิดกว้างรับฟังทุกคนเสร็จปุ๊บในเมื่อแต่ละคนมีความแตกต่างกันแต่ละคนก็มีจุดแข็งแต่จุดแข็งของแต่ละคนซึ่งมันจะต้องไป ในเป้าหมายเดียวกันก็คือเป้าหมายขององค์กรเรามีวิธีการยังไงล่ะพี่ที่จะดึงคนเหล่านั้นเขาจุดแข็งเหล่านั้นมาใช้
คือเป้าหมายจริงๆแล้วมีเป้าหมายเดียวกัน
อ่าใช่
คือแต่ละทีมเนี่ยจะต้องมี vision mission strategy อะไรอย่างเงี้ยนะ
เป้าฝ่ายเขาอ่า
มีวิสัยทัศน์ มีพันธกิจมีกลยุทธ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ละทีมก็จะมีเป้าหมาย
อ่า
คือบริษัทก็จะมีเป้าหมายใหญ่ แล้วก็แต่ละทีมก็จะมีเป้าหมายย่อยของเขาอย่างเงี้ยนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทุกทีมเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกัน แต่การได้มาซึ่งเป้าหมายอ่ะ คุณสมบัติเนี่ยบางทีมันอาจจะใช้มากกว่าคุณสมบัติ คนนี้มีคุณสมบัตินี้คนนี้มีทักษะในการวิเคราะห์
ค่ะ
คนนี้มีทักษะในการสื่อสาร คนนี้มีทักษะในการไปเจรจา ไปการ negotiate bargaining สามารถจะต่อรองกับ
ค่ะ
บริษัทคู่แข่งได้หรือ contractor ได้หรือ vendor ได้อะไรประมาณอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือพี่เคยอยู่ในองค์กรอยู่ในทีมซึ่งพี่ประทับใจมากตอนอยู่โรงกลั่นนะ
อะฮะ
เป็นทีมที่ ดูแล้วเนี่ย member คือสมาชิกแต่ละคนเนี่ย ก็ ไม่ได้แรงมาก
แต่ก็แรงแต่ก็แรง
นะ แต่ก็แรงแต่ไม่ได้แรงมาก
เขามีความเชื่อมั่นของเขาเขามีดีของเขา
แต่เวลา พอมาบวกกันแล้วเนี่ย
อา
กลายเป็นแรงสุดๆเลยอะ
แต่ในด้านดีใช่ไหม
ในด้านดีในด้านดีในด้านดีเพราะ
ทรงพลังทรงพลัง
ทรงพลังมากทำให้พี่เชื่อถึง inclusion and diversity ไงเชื่อถึงความยอมรับในความหลากหลาย ในทักษะของแต่ละคนเพราะจริงๆแล้วมันทำให้ทีมเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆ
อือฮึ
ตราบใดที่ทุกคนเนี่ย ฟัง ความคิดเห็นของแต่ละคน ยอมรับ วิพากษ์วิจารณ์ ทุกคนเนี่ยสามารถเปิดใจในการที่ จะสร้างทีมไปด้วยกัน แล้วก็ ไม่ใช่ว่าโอ้คนนี้เก่งก็จะเก่งตลอดไม่ใช่
อือฮึ
ทุกคนวันนี้อาจจะเป็นวันนี้คนนี้เก่งพรุ่งนี้คนนี้เก่ง อีกวันหนึ่งคนนี้เก่งก็ได้ เพราะสุดท้ายปัญหาให้แก้มาตลอด
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สวยงามมากนะปุ๊กในการที่แบบว่าเราเห็น คน แรงธรรมดาเนี่ยแต่พอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นแรงสุดๆอย่างเงี้ย
ทวีคูณแรงทวีคูณแต่ว่าในการพัฒนาองค์กรหากแม้ว่าเอาละแต่ละคนก็แตกต่างกันแล้วเปิดใจให้กันแต่หากมีใครไม่เปิดใจนี่โอ้โฮมันจะกลายเป็น
ทวีคูณทวีคูณ ใช่
ปัญหาไหมเรามีวิธีการจะจัดการยังไงถ้ามีความคิดที่แตกต่างกันออกไป
ความคิดที่แตกต่างกันนะเป็นเรื่องงดงามนะ
อือฮึ
เพราะเมื่อใดก็ตามพี่บอกเสมอนะ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ องค์กรนั้นจะวินาศ
อ๋อ
ไม่มี push and pull เลย
อือฮึๆ
นายว่าขี้ข้าตามเขาว่าอย่างนั้น ทุกคนว่าก็ตามไม่ว่าเฮโลนี่นี่ก็เฮโลนี่ เราต้องอย่างพี่เป็นผู้นำองค์กร
อา ค่ะ
พี่ต้องการความคิดที่หลากหลาย ไม่ต้องการที่คนมาเห็นด้วยนะ
อือฮึ ถ้าลูกน้องเห็นไม่ตรงกับพี่ต้องพี่ต้องทำไง
ฟังสิ
แล้วถ้าเกิดเราก็รู้อยู่เต็มอกเลยว่าอื้อฮือไอ้ที่น้องเสนอมานี่ถ้าทำตายแน่อะไรเงี้ยเราทำไง
อธิบายเขาฟัง เพราะสุดท้ายแล้วทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน ว
อืมิ
ธีการสู่เป้าหมายอาจจะแตกต่างกัน ก็อาจจะใช้วิธีนี้อาจจะใช้วิธีนี้แต่สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่มีวิธีหนึ่งก็ได้
ค่ะ
อาจจะมีเป็นไฮบริดทั้งสองวิธีก็ได้ แต่ต้องมาตกลงกัน
อา
ต้องพูดด้วยกัน
อือฮึ
แล้วเขาจะเห็นว่าการทำอย่างนี้เนี่ย มันทำให้สำเร็จผลจริง ๆ เขาจะมีความเชื่อเกิดขึ้น
อือฮึ นี่แสดงว่าทุกคนต้องใจกว้างพอสมควรหัวหน้าก็ต้อง
ใช่ใช่ใช่ ใจกว้าง
ยอมลูกน้องอืมลูกน้องก็ต้องเข้าใจหัวหน้านะ
เพราะเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการถกกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ไม่รู้สึกเสียหน้าเสียฟอร์มโอ้โฮเราเป็นหัวหน้า
โอ้ยไม่รู้สึกเลย
ลูกน้องมาพูดอย่างงี้นี่อื้อฮือ
ไม่รู้สึกเลยเพราะว่าเราก็ทำอย่างนี้กับหัวหน้าเรา
<laughs> อ๋อแล้วหัวหน้าพี่ว่ายังไงเดี๋ยวต้องถามก่อน
ไม่ว่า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 
อ๋อ ที่แท้มันเป็นพันธุกรรมในองค์กร <chuckles> อ๋อแสดงว่าที่นี่เขาเปิด
<laughs> ไม่แต่เราทำด้วยความสุภาพเรียบร้อยนะ
อ่า
เราทำด้วยความสุภาพเรียบร้อย
ฮะ ค่ะค่ะ
เพียงแต่ว่าการที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันเนี่ย
อือฮึ
พี่ไม่เห็นตรงกับปุ๊กเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ความพี่ไม่ชอบปุ๊กนะ
ค่ะ
แต่พี่ไม่เห็นด้วยกับความคิดปุ๊กต้องแยกให้ออกนะ
อืมไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ปุ๊กเคยได้ยินบางองค์กรคุณผู้ฟังที่เคารพพี่ต้องเคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าเฮ้ยไม่รู้จะประชุมไปทำไมประชุมไปผลออกมาก็ทำตามที่หัวหน้าพูดอยู่แล้ว
โอ้อันนั้นฟังดูแล้วไม่
ไม่มีหวัง
สุขภาพไม่ดีเลย
<laughs> แล้วถ้าเกิดเราเจอองค์กรอย่างนั้นเราจะแยะจะใดเราจะทำยังไงดี ต้องค่อยๆทำยังไงได้บ้าง
คืออย่างนั้นองค์กรอย่างนั้นเนี่ยเป็นปัญหามาจาก leadership คือ
อืม
ความเป็นผู้นำเลยพี่คิดว่าถ้าเกิดผู้นำสูงสุดเนี่ยแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมอย่างเงี้ยในการเปิดใจให้รับฟังกันในการส่งเสริมความหลากหลายทั้งหลาย
ค่ะ อ่า
แล้วก็ embrace แล้วก็โอบกอดความหลากหลายเพื่อจะให้เกิดความหลากหลายทางความคิดทางทักษะเนี่ย
ค่ะ
ผู้นำคนสูงสุดคิดอย่างนั้นเนี่ยและ act และปฏิบัติอย่างนั้นด้วยเนี่ยคนที่เหลือเขาเห็น
อืม
เขาก็ต้องทำตามแหละ
ค่ะค่ะ
แต่ส่วนมากเนี่ยจะพูดอย่างทำอย่างนี่อาจจะลำบากเพราะสุดท้ายคนเนี่ยปุ๊กเขาเชื่อในสิ่งที่เขาเห็นนะ
ค่ะ
เขาไม่เชื่อในสิ่งที่เขาฟังนะ
ถูกต้องถูกต้องเราเชื่อเห็นในสิ่งที่
เขา จะ validate คือเขาจะ เอาสิ่งที่เขาฟังเนี่ย แล้วมาดูซิว่าที่เขาเห็นเนี่ยไอ้คนนั้นน่ะทำอย่างที่พูดหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยฐานะที่เป็นพ่อแม่เนี่ยจะต้องทำตัวเป็นเยี่ยงให้กับลูกนึกออกไหม
อา
สอนลูกยังไงต้องทำอย่างนั้นน่ะ
ค่ะค่ะ ไม่อย่างนั้นลูกมันก็ไม่เชื่อ
สอนลูกให้ประหยัดอย่างเงี้ยโอ้โหพ่อแม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยไหวเหรอไม่ได้หรอก
ลูกก็ไม่เชื่ออยู่ดี
สิ่งที่เขา เชื่อกับสิ่งที่เขาเห็น
ค่ะอ๋อคราวนี้ในองค์กรของเรานะคะเราอยากให้องค์กรพัฒนานอกเหนือจากเรื่องของการเปิดรับฟังคนในองค์กรยอมรับจุดอ่อนจุดแข็งแล้วอะนะคะแต่นั่นหมายความว่ามันจะเป็นไปโดยวัฒนธรรมองค์กรที่ทุกคน เปิดใจ
จะต้องทำไปด้วยกัน
ทำไปด้วยกัน
เป็น core values เป็นความเชื่อขององค์กรว่าการ inclusion การยอมรับความแตกต่างหลากหลายเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงาม
คราวนี้ท่านผู้ฟังที่ฟังรายการเราอยู่บอกน่าสนใจนะเพราะก็อยากให้บริษัทโตอยากให้บริษัทก้าวหน้า อยากจะให้พี่ต้องแนะนำนะว่าเอ๊ะมันมีกิจกรรมมีรูปแบบยังไงที่เป็นการกระตุ้น การเปิดใจการเปิดกว้างของคนใน องค์กรให้ยอมรับซึ่งกันและกันเขามีวิธีการทำยังไงบ้างอย่างที่เอสโซของพี่ต้องเนี่ยเขาใช้วิธีการไหนคะ
ของเราเนี่ยมีกิจกรรม ที่เป็นเขาเรียกว่า Employee Recreational Club คือพวกกิจกรรมที่ไม่เกี่ยวกับการทำงานนะมีชมรมเยอะมากเลยนะมีชมรมหลากหลายเลยชมรม
เหมือนในมหาวิทยาลัยเลยไหมคะโรงเรียน
เหมือนเลยเหมือนเลยเหมือนเลย
อ๋อ
ชมรมกีฬาก็มี
อืม
ดนตรีก็มี
อา
การเงินก็มีนะ ศาสนาก็มี
อ๋อ
เรามีชมอันนี้ก็จะเป็นทำให้คน มาเจอกัน
อือฮึ
คนมีแต่พวกนี้จะอยู่ใต้ Esso Club ซึ่งเป็น umbrella เป็นคุมอยู่ทีนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในคลับนี้ก็จะมีความหลากหลายมากแต่ละปีแล้วก็มีการมาประชุมกันนะแต่ละหัวหน้าชมรมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความคิดแลกเปลี่ยนความคิดกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกคนก็จะมาด้วยแง่มุมต่างกัน
คลับคล้ายคลับคลาว่ารูปแบบที่จะทำให้คนเปิดใจยอมรับการฝึกหัดการยอมรับกันก็คือต้องทำอะไรบางทีอาจจะไม่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องงานก็ได้
ใช่
แต่ให้เขาทำร่วมกัน ฝึกให้เขาทำร่วมกันแล้วก็ไม่ต้องไปยึดกับตำแหน่งใช่ไหมเหมือนที่พี่พูดนี่
ใช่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 
ในเอสโซขับไม่มีผู้จัดการไม่มีกรรมการบริษัทไม่มีพนักงานทั่วไปใช่ไหม
พี่เล่นทั้งเทนนิสทั้งแบดแพ้ตลอดพูด <laughs>
<laughs> ลูกน้อง <chuckles> ถึงจะเป็นหัวหน้าก็ไม่สนใช่ไหม
ไม่ ลูกน้องไม่เคยยอมมือให้เลย
คือเรื่องงานหนูยอมพี่ค่ะแต่ถ้าเรื่องตีแบดหนูไม่ยอมอะไรเงี้ยเลย
แต่พี่ก็ไม่ยอมนะพี่ก็แข่งขันด้วยเพราะพี่เป็นคนชอบแข่งขันเรื่องกีฬานะเรื่องกีฬา
<laughs> อา อ่าฮะ
นอกจากนี้เรายังมี2 network ที่
คืออะไรคะ
WIN Women Interest Network สำหรับผู้หญิง
อ่า
ก็จะเป็นแต่ตรงนี้ผู้ชายอยู่ได้นะ
ค่ะค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นว่าโอเค ไป สมมติไปทำกระเป๋า
อ๋อ
ไปเลี้ยงเด็กกำพร้า
ค่ะ
ไปช่วยคนตาบอดไปโรงพยาบาลเด็กอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมเรามีห้องให้นมด้วยนะ
อ๋อกรณีคุณแม่พนักงานที่เป็นคุณแม่
คุณแม่ด้วยอันนี้ก็ lead โดย Win Interest Network เรามี Pride ของ LGBTQ เหมือนกันก็เป็นหนึ่งในชมรม
อ๋อ
ก็มีสปอนเซอร์มีแต่ทุกคนอยู่ได้หมด
ซึ่งกิจกรรมตรงนี้มันเป็นการให้แต่ละคนเนี่ยแสดงตัวตนออกมาแล้วก็ให้คนอื่นรู้คนอื่นยอมรับ
ยอมรับ ถูกต้อง
นี่เป็นกลยุทธ์สำคัญที่จะนำไปสู่การยอมรับกันในการแสดงความคิดเห็นในที่ทำงาน
ใช่
เริ่มจากการยอมรับเรื่องส่วนตัว ยอมรับความเป็นตัวตนของเขาโอ้โหอันนี้เนียนๆเลยนะคุณผู้ฟัง
อืม อืมอืม อันนี้ทำมานานแล้วนะที่บริษัทอ่ะ
ก็เลยทำให้คนยอมรับกันได้เพราะเขารู้จักกันดี
ใช่ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่ากัน
อืม
ถูกไหมเราก็ยอมรับเขาแบบที่เขาเป็น
อะฮะคราวนี้ในเรื่องของการพัฒนาองค์กรนอกเหนือจากเรายอมรับกันในองค์กรเนี่ยเราเห็นชัดเจนอะนะว่าคนเก่ง คนเก่งเนี่ยถือว่ามีส่วนช่วยองค์กรได้เยอะอะนะพี่ต้องกรณีคนเก่งเนี่ยเราควรดูแลคน
อืมอืม
treat เขายังไงบ้าง
เราก็ต้องส่งเสริมเขานะถ้าเกิดคนเก่งเนี่ยถ้าเกิดทักษะเรื่องคนด้วยก็จะดีคือเก่งทั้งคือทำงานเนี่ยมันต้องครองตนครองคนครองงานถูกไหม
ค่ะ
อย่างครองตนเนี่ยคนเก่งได้อยู่แล้วล่ะก็เก่ง
ตัวคุณเอง
นี่จะครองคนได้ยังไง ก็
ทีมงานเพื่อนฝูงลูกน้องเหรอคะ
เป็นทีม leader อย่างเงี้ยจะทำไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจต้องฝึกทักษะเขาตรงนี้
อืม
เสียสละไหม
อา
มีความเมตตากับเพื่อนร่วมงานไหม
อือฮึ
ยอมเสียเปรียบบ้างหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
GI ไหมคือดูภาพรวมหรือเปล่าเพราะบางคนก็จะแบบอย่างเงี้ยแผนกฉันต้องได้ดี
อ๋อม้าลำปาง
แผนกอื่นไม่สนใจเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดูแค่ ทางตัวเอง
อย่างนี้ก็อาจจะแบบว่า
อ๋อ
ไม่ใช่ลักษณะของผู้นำในอนาคต เพราะผู้นำในอนาคตเนี่ยจะต้องดูภาพรวมทั้งหมด บางทีอาจต้องยอมเสียเปรียบบ้าง ยอมถอยบ้าง
ค่ะ
เพื่อให้ทั้งองค์กรเนี่ยก้าวไปอีกสองก้าวอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
แสดงว่าเจอคนเก่งยิ่งต้องฝึกคนเก่งให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ใช่ ทักษะอื่น ๆ ต่างๆที่เขายังขาดอยู่
อา แล้วคนที่เป็นเหมือนกับท้ายขบวนขององค์กรเอายังไงดีพี่
ท้ายขบวนขององค์กรเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาเขา
อืม
first and foremost ประการแรกเลยนะ ต้องถามเขาว่าเขาอยากขึ้นมาไหม
น้องน้องอยากดีขึ้นไหม
อืม
พี่จะช่วยเหรอพี่
พี่จะช่วย
เอางั้นเลยนะ
ก็มาคุยกันสิ คุยได้อยู่แล้ว ได้ได้ได้เรามีโปรแกรม
เออ ถามขอโทษนะพี่ถ้าเราถามตรงๆน้อง น้องอยากได้เงินเดือนขึ้นไหม
ทุกคนอยากได้หมดแหละ
ถ้า ถ้าอย่างนี้เราถามอย่างนี้เราจะไปยังไงต่อพี่สมมติมีเด็กคนหนึ่งที่แบบท้ายๆขบวนของบริษัทอะ
ใช่แต่ถ้าเกิดอยากได้เงินขึ้นใช่ไหม you ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะใช่ไหมเพื่อจะให้คนอื่นเขาเห็นว่าสุดท้ายเนี่ย
อา
you เนี่ย สามารถที่จะตอบแทนบริษัทได้ สามารถจะ contribute มีส่วนร่วมในการพัฒนาบริหารองค์กรได้ที่ทำงานได้
ฉันว่ามันต้องเป็นรูปธรรมใช่ไหมพี่สำหรับน้องๆที่เป็นท้ายขบวน
แน่นอนแน่นอนแน่นอน แต่จริงๆ พี่บอกให้เลยว่าสุดท้ายเนี่ยทุกองค์กรเลยนะเขาอยากได้พนักงานที่มีคุณภาพดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพนักงานที่ไม่เก่งเนี่ยอยากเก่งเนี่ย
อืม
ทุกคนจะแบบว่ายินดีปรีดาร่าเริงมาก ถูกไหม
ใช่ๆๆ
การสมมติ การมีพนักงานที่ไม่เก่งและต้องเสียเข้าไปนะ
เป็นข่าวดี
ไม่ใช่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 
<laughs> ไม่ใช่นะ
versus ไม่เก่งเนี่ยแต่พัฒนาให้เก่งอย่างเงี้ย
คุณก็ลงทุนลงไป อา
อันหลังดีกว่า เพราะอันแรกนี่
ถูกๆๆ
you เสียเปรียบเพราะ you ไม่ใช่เสียคือ you รู้
อา
เสียโอกาสแต่เพราะ you ลงทุนกับเขามาเป็นกี่ปีใช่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 
ตั้งกี่ปีแล้ว เอออันนี้คิดพิเศษนะคุณผู้ฟัง
ทุกอย่างเป็นต้นทุนหมด
ไม่ใช่คิดว่าเฮ้ยคนนี้ไม่เก่งมันลาออกแล้วเราดีใจไม่ใช่แล้วที่มันทำมาตั้งนานกับเราล่ะ
ใช่
นี่คิดแบบดรต้องคุณผู้ฟังนะฮะคิดแบบดรต้องดรทวีศักดิ์บรรลือสินของเรานะฮะ
<chuckles> ครับครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ต้องที่มาแบ่งปันนะฮะความคิดดีๆให้เราขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีมากเลยครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ